เอาเดินมา แถวที่สองแถวที่สองขยับมาตรงเส้นนี้รอก่อนนะครับนะขึ้นมาตรงเส้นตรงนี้รอก่อน อ่า ใครรับเสร็จแล้วไปรับน้ำยาทางโน้นนะครับเดินไปรับน้ำยาทางโน้นรับขนมรับนมแล้ววนออกไปเลยนะครับ เดินไปรับน้ำยาเนาะวนออกทางโน้นเลยขนมนมมีทางโน้น ชาวบ้านเตรียมถุงเลยนะครับ น้ำยาอยู่ไหน มานะครับน้ำยาที่ท่านรับไปเนี่ยคือน้ำยาล้างจานนะครับนะเป็นน้ำยาใช้ล้างจานนะครับ <laughs> ไม่ใช่น้ำยาอาบน้ำไม่ใช่น้ำยาสระผมนะเป็นน้ำยาล้างจานนะครับที่ท่านรับไปนะครับนะไปใช้ล้างจานที่บ้าน นักเรียนรอเขามอบเสร็จ